โอเค ทุกคน <laughs> เอาอยู่เป็นยังไงบ้างทุกคนโอเควันนี้ เราจะมาไลฟ์กันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ drone อ่ะถ้าถ้าใคร สัญญาณผมอยากจะเช็คสัญญาณว่าสัญญาณเสียงเนี่ยโอเคไหมชัดเจนไหมนะถ้าชัดเจนเนี่ยก็ให้ ให้พิมพ์มาว่าชัดเจนนะครับแล้วถ้าอยู่จังหวัดไหนก็ช่วยพิมพ์มาด้วยนะฮะอย่างเช่นอยู่ สมุทรปราการหรืออยู่กรุงเทพอ่ะเดี๋ยวลองลอง พิมพ์มาเดี๋ยวฮะมีไหมเอ่ยมีใครพิมพ์มาบ้างเอ่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องเกี่ยวกับ การเตรียมตัวก่อนจะบิน drone ว่าจะทำยังไงนะ
คือเราก็ฮิต drone กันเยอะเนาะเราเห็น drone กันเยอะเนี่ยจริงๆเนี่ย drone มันมันเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
คือปกติเนี่ยเราสามารถใช้หลายอย่างเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ urban planning หรือหรือเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่าย ภาพเมืองจากข้างบนก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็อันที่สองเราสามารถสมมติคนที่จบเรื่องของอยู่ใน คอมเดส อาจจะทำ film making สามารถถ่ายภาพยนตร์ได้ด้วยนะฮะหรือว่าใช้ในการเกษตรก็คือใช้ไปไปสำรวจนะฮะทำแผนที่โรงงานหรือไป survey พวกหลังคาหลังเคออะไรได้ได้หมด อันนี้คือตัว drone นะครับอันนี้คือตัวแบตเตอรี่เราใส่แบตเตอรี่สามก้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวควบคุมนะมีเสาอากาศขึ้นมานะครับแล้วก็มีตัว จอยสติ๊กนะฮะแล้วก็หมุนใส่เข้าไปนะครับตัวที่ ที่สำคัญหนึ่งคือตัว filter filter ที่ใช้เนี่ยมันมีพวก เอ็น ดี filter นะครับ เอ็น ดี filter เวลาใส่เนี่ยเราต้องใส่ ในตอน drone นะในของของ drone นะครับ เพื่อจะลดแสงเวลาเราถ่ายรูปนะครับถ้าไม่มี เอ็น ดี filter เนี่ยเวลาเราถ่ายภาพมามันแสงจะจ้าโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยแดดร้อนจัดนะครับ คราวนี้ตัว drone เนี่ยตัวนี้มันคือตัวหน้ากากเราก็ต้องดึงมันออกมาก่อนนะสมมติเราใส่ เอ็น ดี filter แล้วก็ใส่ เดี๋ยวสาธิตว่าใส่ยังไงก่อนนะครับ ผมจะใส่ เอ็น ดี filter ปุ๊บ ใส่เข้าไป นี่ตัวอย่างนะครับใส่เข้าไป แล้วก็เปิดนะเวลาเปิดก็คือว่ามันมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งเปิด ออกมาก่อนกางปีกออกมา กางปีกข้างล่างนะครับกางปีกออกมาอย่างนี้ปุ๊บนะเราก็จะได้ได้ drone ละเอ่อมันมีกฎหมายคือว่าถ้าไม่มีอนุญาตเราไม่สามารถที่เอาไปเอาเอาไปบิน ในข้างนอกได้ซึ่งซึ่งในกฎหมายเนี่ยเขาบอกเอ่ออีกส่วนนึงคือว่าในกรุงเทพ มันจะมีพื้นที่ที่ห้ามบินอย่างเช่นพื้นที่ของใกล้ๆกับสนามบินอันนี้เราห้ามไปบินเด็ดขาดเพราะว่ามันมีโอกาสที่ drone จะไปบินชนเครื่องบินได้ <laughs> อันนั้นคือคือก็คือปัญหาที่ที่เราจะเจอครับครับอันนี้เป็นเห็นเป็น Google Earth ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ สถานที่ที่เราสามารถจะบิน drone ได้นะครับจะเห็นว่าไอ้สีแดงๆเนี่ยคือ <laughs> จริงๆมันบินไม่ได้แต่สังเกตอยู่มีอยู่ที่หนึ่งใกล้ๆบางขุนเทียนชายทะเล <laughs> มันบิน drone ได้นะครับ อ่าอ่าเห็นไหมฮะอันนี้เห็นน่าจะเห็นนะฮะก็ตรงนี้คือเราสามารถจะบิน drone ได้นะครับแต่ถ้าไปทางมันจะมีผมว่ามันคงเป็นแนวของวิธีของการที่เครื่องบินบินอยู่นะครับ อย่างเงี้ยถ้าข้ามบางเทียนมหาลัยเราจริงๆบินได้นะฮะเนี่ยแถวๆเนี้ยบินได้หมดเลยนะครับแล้วก็เขตตรงชลบุรีแต่ที่เขาบินไม่ได้คือหัวหินเนี่ยแถวชลบุรีเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีสีแดงอยู่นะครับ ก็ใน Google Earth เนี่ยก็สามารถดูว่าตรงไหนบินได้โอ้โหส่วนใหญ่ในทั้งประเทศนี่เกือบบิน <laughs> บินได้ยากมากนะฮะถ้าสังเกตดูนะครับ เราสามารถที่จะแบบว่าเอาขึ้นไปนะฮะแล้วก็ดูว่านี่ถ่ายช่วงกลางวันส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถ่ายรูปตรงช่วงกลางวันเนื่องจากว่าแสงมันไม่ไม่ไม่สวยมากอันนี้คือไม่มีฟิลเตอร์นะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ตรง อันนี้ถ่ายถ่ายกับช่วงพลบค่ำละกลางคืนมันก็จะมีแสง ตอนพระอาทิตย์ตกอ่าแสงตรงนี้จะสวย
อ๋อเป็นแสงยามเย็นนะครับผม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็อันนี้อ่าเห็นไหมฮะโอ้โหก้อนเมฆอันนี้คือเราเราจะถ่ายตอนช่วงอ่าใกล้ๆหลังจากที่ฝนเขาเรียกอะไรนะ ฝนตกไปแล้วอ่ะคือมันจะมีเห็นยังเห็นก้อนเมฆมือมายังค้างอยู่
อ๋ออันนี้จะเป็นฟ้าฟ้าหลังฝน
ใช่ฟ้าหลังฝนถูกต้องฮะ
ใช่ไหมฮะ อ่า
อ่าอันนี้ก็ถ่ายตอนแบบ อ่าช่วงหน้าฝนกันเห็นไหมฮะก็จะมีเมฆอ่าสวยไหม <laughs> นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เป็นวิดีโอนะฮะว่าถ้าวิดีโอตอนถ่ายแบบอันนี้อันนี้ถ่ายที่บ้านนะตอนที่ก่อนผมได้ใบอนุญาตผมก็ไม่รู้ทำอะไรก็แค่ขึ้นบนขึ้นกับลงเฉยๆเพราะเราไม่สามารถที่จะบินอย่างอื่นได้นะครับอันนี้จะให้ดูอันนี้เราก็ขึ้นไปแล้วนะครับ
อาจารย์รอภาพอยู่ครับอาจารย์
อ๋อ
มาแล้วครับ
มามามาภาพมันจะช้าหน่อยดีเลย์นิดนึงนะครับ
มาแล้ว อาจารย์
อ่านี่ก็ก็ โอ้มันอ่าสามารถที่จะเงยไปดูข้างบนได้นะครับ โอเคนะ
อันนี้เป็นวิดีโอที่เขานิ่งอย่างนี้เลยเหรอครับ
นิ่งมากเพราะว่า drone มันอยู่กับที่
โอ้อ่าฮะ
อ่าแล้วผมพยายามถ่ายที่ดูก้อนเมฆเห็นไหม
เหมือน
ก้อนเมฆเหมือนเออแล้วก็ลงนะตอนนี้มันลงไปละแล้วก็มีมีเสา
เหมือนเหมือนในหนังจริงๆเลยนะครับนี่ฮะเหมือนในหนังที่เราเคยดูกันเนี่ย
ใช่ใช่
บรรยากาศแบบนี้ครับ
มันมีเทคนิคของการถ่ายวิดีโอที่ เอ่อที่เป็น autopilot สำหรับมือใหม่มากเลย เพราะว่าบางคนแบบถ่ายเพราะว่า drone เนี่ยมันต้องบังคับด้วยสองสองนิ้วใช่ไหมฮะอย่างที่เมื่อกี้เห็นในตัว control มันมันยากมากนะบางทีมัน เอาขึ้นซ้ายเดี๋ยวขึ้นขวาหรือเอียงซ้ายเอียงขวาลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือว่า อ่ามันจะมี autopilot อยู่เดี๋ยวเราดูวิธีการนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการถ่ายแบบ ก้นหอยนะครับเป็น helix นะครับโดยที่ว่าตัว drone เนี่ยก็จะหมุนรอบตัว target นะตัวคนนะครับทุกคนเนี่ยก็สังเกตว่าจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็การหมุนก็จะเป็นวงใหญ่ขึ้น
ผู้ชมเขาก็ถามว่า เอ่อ ถ้าเราบิน drone ออกไปไกลมากๆเนี่ยมันจะหลงทิศทางไหมหรือยังไงเนี่ยครับ
อ๋อโอเคคำถามที่ดีมากคือปกติเนี่ยเวลาที่เราเราขับ drone เนี่ยมันจะมี return to home หมายความว่าถ้ามันบินไปไกลๆบางคนเนี่ยบินไปถึง อ่าปกติเวลาบินเนี่ยเขาบอกห้ามบิน อ่าต่ำคือสมมติแบตเตอรี่เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราบินไปประมาณ สามถึงสี่ กิโล แล้วปรากฏว่า มันไม่สามารถที่จะอ่า กลับมาได้ไอ้อย่างเนี้ยคือปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อไม่ใช่บอกว่าบินจนหมดหมดแบตเตอรี่บินไปไกลเสร็จไม่สามารถกลับมาด้านได้นะครับแล้วก็เขาจะมีว่า auto return home นะครับคือเมื่อไหร่ที่มันบินออกไปไกลเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะถ้าสัญญาณมันหลุดไปหายเพราะว่ามีโอกาสที่สัญญาณมันจะหลุดนะครับอย่างยกอย่างเช่นของของ Mini เอส อี อ่ะมันไม่ควรจะเกินอย่างที่บอกนะฮะสอง สองกิโลถ้าถ้ามันเกินสองกิโลแล้วสัญญาณมันหายไปหรือเราไม่ควรจะบิน drone ใกล้ๆกับพื้นที่ที่มี ตึกสูงหรือเป็นที่เป็นสัญญาณรบกวนทาง ทางอะไรนะทาง ทางเสาสัญญาณไฟฟ้าฮะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้สัญญาณมันหายด้วยหลงทางแต่ยัง อะไรนะหลงทางไม่แย่แต่อะไรนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยหลงทางไม่แย่เท่าหลงเธอมันคืออะไรเนี่ยใครเขียน คุณแบนเขียนเนี่ยเลย
อ๋อไม่ครับ
โอเคมั้งฮะวันนี้ผมก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับจบประมาณเท่านี้ดีไหมคุณแบน เดี๋ยวจะให้ทุกคน ถ้ามีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ มีอะไรที่รบกวนสัญญาณของโอเคอันนี้ตอบแล้วนะครับแล้วก็ มีคำถามก็สามารถที่จะตอบได้นะครับเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับผม